And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I
สวัสดีครับ วันนี้ช่อง RCMG นะครับ จะพามาดูของสะสมของแอดมินพิวุฒนะครับ เป็นอันนี้ Official Membership ของ Manchester United นะครับ นี่ก็คือสมัครสมาชิกรายปีของสโมสรนะครับ เขาก็จะส่งเป็นของที่ระลึกมาให้ที่บ้านนะครับ เป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีซอง แล้วก็มีจดหมายตอบรับ เป็นสมาชิกนู่นนี่นั่นมา <coughs> อันนี้ตั้งแต่ปี <coughs> 2019 นะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีในเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นบัตร Membership นะครับ Member บัตร Member นี่เป็นของผมนะครับ Member สีแดง ข้างหลังก็จะมีเขียนบอกนะครับ ใครชื่ออะไร รหัสเท่าไหร่ แบบนี้ เรามาดูข้างใน อันนี้ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เปิดออกมาปุ๊บ ที่เขาให้มาก็จะมีอะไรบ้าง มีอันนี้ก่อนเลย อันนี้ น่าจะเป็นหูฟัง ไอ้หูฟังมือถือนะครับ บลูทูธมือถือ แบบนี้ แล้วก็มี อันนี้เป็นปากกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันนี้พวงกุญแจ อันนี้เข็มกลัดนะครับ ตาสโมสร เดี๋ยวดูพวงกุญแจกันสิ เขาทำไว้อย่างดีเลย นี่ พวงกุญแจก็จะประมาณนี้ พวงกุญแจแมนยูนะครับ ปากกาแมนยู เข็มกลัดตาสโมสร แล้วก็ผ้าแบบพันผ้าสวมคอนะครับ เวลาเราหนาวมันเถอะอังกฤษเขาหนาวใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าสวมเข้ามาที่คอเราเพื่อกันลมกันหนาว ในกล่องของที่ระลึกเขาก็จะให้มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ฟรีเยียบุ๊ก